โอเค
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
ผมปัญญาวุฒินะครับนามสกุลคุพันธ์ชื่อเล่นชื่อเต๋าครับมาจาก จังหวัดศรีสะเกษครับอายุยี่สิบห้าปีครับ
น้องเต๋าโทษทีครูขอถามหน่อยได้ไหมคะน้องเต๋ามองเห็นกี่เปอร์เซ็นต์คะหรือว่า
คือตอนนี้ก็คืออยู่ในคลาสที่แบบว่าบอดสนิทนะครับ
เหรอคะ
แต่เขาเดินออกมาเป๊ะเลย
โอ้ แล้วสายตาเรามีปัญหาเรื่องการมองเห็นเนี่ยตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับคือตอนแรกผมเกิดมาก็การมองเห็นก็ปกติครับ แต่ว่าช่วงอายุห้าขวบครับผมป่วยเป็นไข้แล้วก็ตาแดงสองข้างครับแล้วก็เริ่มมองไม่เห็นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
โอ้
มันเกิดจากสาเหตุอะไรฮะ
เห็นหมอเขาบอกว่าเป็น จอประสาทตาเสื่อมครับ แต่คือสาเหตุที่มันเสื่อมคุณหมอก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนกับว่าปกติแบบอายุยังน้อยครับไม่น่าจะเสื่อม
อืม
เร็วขนาดนี้ครับ
ค่ะแล้วพอตอนที่ตาเราเริ่มมองไม่เห็นที่แบบไม่เห็นสนิทเลยเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับก็ที่ไม่เห็นเลยก็ช่วงอายุสิบหก สิบเจ็ดครับ
อ๋อ
ใช่ก็คือก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมองไม่เห็นผมก็คือยังแบบเรียนกับคนปกติจนมาช่วงมัธยมต้นนะครับ แล้วก็แบบช่วงจังหวะที่แบบจะไปเรียนต่อมปลายครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เริ่มมองไม่เห็นแล้ว
ตอนนั้นใช้ใช้ชีวิต ยังไงฮะ
พอเรามองไม่เห็นมันก็ทำให้แบบ รู้สึกท้อแท้ครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าผมอยู่ไปผมก็คงเป็นภาระของครอบครัวครับ
อ๋อ
มันมีครั้งหนึ่งที่แบบเหมือนผมแย่จนแบบไม่มีหนทางจนผมคิดไม่อยากอยู่ครับ
โอ้
แล้ว
เข้าใจ
กลับมา
อืม
สู้ได้ไงครับ
อืม
ก็คือเพื่อนของพ่อเขารู้จักว่ามีศูนย์ฝึกอาชีพของคนตาบอดอยู่ ที่ปากเกร็ดนะครับเขาแนะนำให้ผมมาเรียนด้วยความที่เราแบบ ไม่อยากอยู่เป็นภาระของครอบครัวครับเหมือนกับว่าอยากมาพัฒนา
อืม
ศักยภาพของตัวเองเพื่อที่จะใช้ชีวิตในสังคมครับ
อืม ดีจังเลย
ก็ทำให้ผม ตอบตกลงที่จะมาเรียนที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดปากเกร็ดนะ
โอ้โห ตอนนั้นที่ตัดสินใจไป แล้วได้ไปลองฝึกลองเรียนเขาให้เขาสอนอะไรอะคะตอนนั้น
ก็คือที่นั้นก็มีหลายๆอย่างแบบสอนการใช้ชีวิตการใช้ไม้เท้าเดินทางครับคือเขาต้องให้คนตาบอดแบบมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ก่อนครับสอนนวดแผนไทยครับเป็นแพทย์แผนไทยอะไรแบบนี้
อ๋อ โอ
แล้วก็ได้ออกกำลังกายได้อะไรครับ
้ อ๋อดีจังเลย
ครับ ฮะ
แล้วแล้วปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะเต๋า
ก็คือขายลอตเตอรี่ครับ
อืม
ครับแล้วก็ผมก็เป็นนักฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยด้วยนะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ยา
นักฟุตบอล
เป็นพาราลิมปิกอ่ะ
อ๋อพาราลิมปิกนะฮะ
ใช่
แล้วเล่นเหมือนฟุตบอลปกติเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ครับกติกาทุกๆอย่างคล้ายๆกับฟุตซอลครับ
ครับ
แต่คือมาเปลี่ยนเป็นว่าเป็นฟุตบอลห้าคนแล้วก็เล่นพื้นสนามหญ้าเทียม
อ๋อเหรอคะ
ใช่ทำให้มันเหมือนแบบเหมือนฟุตบอลมากขึ้นนะ
แล้วการการวิ่งหรือการชนการปะทะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต้องป้องกันระวังยังไงอะคะ
ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ครอบครองบอลนะครับถ้าจะเข้าไปแย่งฟุตบอลก็คือต้องส่งเสียงไว้ไว้ไว้เข้าไปนะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ไม่เกิดการชนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเ
อืม
ใช่
ก่งจังเลยอะคนคิดนะ
มีโกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่มีผู้รักษาประตูแต่ว่าเขาให้ใช้ผู้รักษาประตูที่สายตาปกตินะฮะ
อ๋อ
อ้าว
ใช่
พูดอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้เลยนะ
แล้ว เริ่มมาเล่นได้ยังไงคะ
ก็คือหลังจากที่ได้มาเรียนที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดปากเกร็ดนะครับ
ครับ
ด้วยความที่แบบผมเป็นคนแบบชอบเล่นฟุตบอลอยู่ก่อนหน้านี้ด้วยแล้ว
อืม
แล้วพอได้มาเห็นรุ่นพี่ เล่นเราก็เริ่มไปขอเขาเล่นแล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
อ
อ๋อืครับแล้วได้ตำแหน่งอะไรบ้างไหมฮะ
ม
อาเซียนพาราเกมครั้งล่าสุดที่ มาเลเซียครับฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยก็ได้เหรียญทองครับได้อันดับหนึ่งมา
เจ๋งมากเลยอ่ะ
หุยเล่นเล่นตำแหน่งอะไรครับเต๋า
ครับเป็นศูนย์หน้าครับ
โอ้ย
โอ้โห นี่อยากรู้มากเลยค่ะตอนที่รู้ว่าได้ติดทีมชาติไทยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือว่าคนพิการนะครับทุกคนก็ถ้าได้มีโอกาสมารับใช้ชาติก็
จริง
ก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนว่ามันเป็นที่สุดแล้วครับ
เนาะ
ครับ
โอ้โหเจ๋งมากเลย
วางอนาคตกับตัวเองยังไงครับ
สำหรับอนาคตในการเล่นฟุตบอลนะครับผมก็ อยากพาฟุตบอล คนตาบอดทีมชาติไทยนะครับไปเล่นที่กีฬาพารา พาราลิมปิกสักครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่ผมจะแขวนสตั๊ดนะครับ
ได้
แล้วก็ผมก็อยากส่งน้องสาวผมให้เรียนจบปริญญาตรีครับ
อืม
ครับ สุดยอดฮะ
เออ
สุดยอด ยอดครับ
แล้ววันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ครับ
ครับผมก็มาขอเงินสักก้อนนะครับเพื่อที่ผมจะไป ใช้หนี้ให้แม่ครับ
อืม
ที่แบบว่าแม่มีหนี้มาตั้งแต่ตอนที่แบบว่า ต้องพาผมมารักษาที่แบบที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงที่ผมเริ่มเป็นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะเอาละอยากดูความสามารถแล้ว
มา <laughs> อยากดูอยากดูอยากดู
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับเต๋า พี่ซุปนะพี่ซุปนะสวัสดีครับทางคณะกรรมการครับชุดเต๋าตอนนี้ครับไม่เหมาะจะทำภารกิจเดี๋ยวจะให้เต๋าไปเปลี่ยนชุดด้านหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชั่วครู่
ค่ะ
ครับผม
เชิญครับเดี๋ยวเดินไปจะมีประตูนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ประตูเปิดแล้วด้านหน้าเต๋ามันจะมีร่องนิดนึงนะครับ
ครับ
มีร่องนิดนึงอ่าเดี๋ยวจะจับแขนทีมงานครับเชิญครับทางคณะกรรมการไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ไม่เคย
คนตาบอดเตะบอลมาก่อน
ไม่พอพูดเตะบอลผมเนี่ยเขา
ไม่เคยแน่นอน
เห็นในทีวี
ดูทรงอะรู้ว่าคงต้องต้องเล่นกีฬาเพราะว่าเขาดูเ
ส่งนักกีฬานะ
แข็งแรง
ขาดู ดูปกติมากเขาดูแข็งแรงและดูแบบดูโฟกัสทุกอย่างแบบ
ใช่
ไม่ของไทยเก่งนะได้หลายเหรียญทองเหมือนกันนะ
ร่างกายดีมาก
โอ้ย
ไอ้ที่ที่ไอ้เนี้ย
กีฬากีฬาคนพิการคนไทยเก่งมากเก่งมาก
ล้อวนนี่แบบ
ทางคณะกรรมการครับ
ครับ
สนามจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับได้เวลาไปพบกับศูนย์หน้านักกีฬาฟุตบอลตาบอดทีมชาติไทยของเราครับเชิญเต๋าครับ โอ้โห เท่เลยเต๋าโอ้โห
ยอดสุดยอด
เป็นนักกีฬาเต็มตัวเลยเต๋าครับเดี๋ยวเราอธิบายให้กรรมการรู้จักกับลูกบอลที่ใช้ในการเล่นกีฬาของเรานะครับทีมงานครับขอลูกบอลหน่อยครับ
บอลลูกเล็กอะ
อืม
อ๋อลูกเล็กกว่าด้วยป่ะ
ท่านกรรมการครับตอนนี้มีสองอย่าง อย่างแรกคือลูกบอลมันต่างจากลูกฟุตบอลทั่วไปยังไงครับ
ก็คือเขาจะใส่กระดิ่งไว้ข้างในนะครับเนี่ยอย่างเวลาเราทำให้บอลเคลื่อนที่ก็จะมีเสียงให้ผู้เล่นสามารถฟังเสียงลูกฟุตบอลได้ครับ
ครับ
อืม
และที่อยู่ในมือผมตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่ นักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดต้องใช้ครับ
ครับอันนี้เป็นที่ปิดตานะครับอย่างเวลาการแข่งขันเพื่อไม่ให้เกิดความ
ได้เปรียบเสียเปรียบ
ได้เปรียบเสียเปรียบในการมองเห็นนะครับ
งั้นเต๋าใส่ก่อนเลยเนาะ
โอ้
ขอโทษนะครับ
แบทแมน
แบทแมนเลย
<laughs>
ทีมงานครับขออุปกรณ์ภารกิจขึ้นมาครับ
คล้ายๆแบทแมน
ทางคณะกรรมการครับผมอธิบายขั้นตอนก่อนทักษะตรงนี้คือ การโชว์ทักษะการเลี้ยงบอล
เฮ้ย
โดยเราท้าให้เต๋าเลี้ยงบอล อ้อมเสา ทีนี้เต๋าจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือเสาเรามีตัวนี้ครับ
อ๋อ
เต๋าจะรู้ใช่ไหมครับว่าตำแหน่งที่เราต้องเลี้ยงหลบคืออะไรจากการฟังเสียง
ครับผมก็ ต้องฟังเสียงแล้วก็ไม่เข้าไปชนนะครับ
เอาอย่างนี้นะเต๋าเดี๋ยวพี่ให้เต๋าตัดสินใจขอทีมงานสี่คนครับ สี่คนยืนตามเสาสี่คนครับ เต๋าฟังเสียงนะ ฟังเสียงนี้ก่อนนะ กับเสียงทีมงานพี่หนึ่งสองสาม
เออคุณซุปฮะ
โอ้ ย
ผมตัดสินใจแทนเต๋าครับ เอาลงมาครับผม
เต๋าเข้าใจไหม
เสียง
ครับผม
คือ
อย่างกับอึ่งอ่าง
ทีมงานคิดกันแล้วว่ามันจะเป็นอุปสรรคขอใช้สัญญาณนี้เนาะ
ครับผม
ท่านกรรมการครับความยากของโจทย์นี้ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ครับ ยากที่สุดคือจุดนี้ครับทีมงานครับมาครับ เต๋าเลี้ยงหลบเสาแล้วต้องยิงบอลให้เข้าประตูด้วยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะมีโค้ชขึ้นมาคอยบอกสัญญาณครับท่านผู้ชมครับปรบมือต้อนรับโค้ชสุรินทร์ครับ โค้ชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับ
ครับ
โค้ชครับ เดี๋ยวเทคนิคหรือว่าหลักเวลาโค้ชจะบอกนักกีฬาว่าประตูอยู่ตรงไหนเนี่ยโค้ชทำยังไงครับ
ได้ครับ เพราะว่ามันมันต้องมันต้องทำให้เกิดเสียง เราเราก็เคาะที่ที่ที่ตรงคาน
อ่า อ๋อทำให้เกิดเสียงเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานผมช่วยไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออไม่ไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะ
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ดีกว่า
โค้ชครับแล้วโค้ชจะทำเสียงยังไงครับ ขออุปกรณ์ให้โค้ชด้วยครับ
เคาะ
อืม
เต๋าได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวให้เต๋าประจำที่ก่อนเต๋าเดินหน้าสาม สาม เก้า สาม เก้าขออนุญาตจับนะครับเดินหน้าสามเก้าแล้วตอนนี้ที่ข้างหน้าเต๋ามีเสาอยู่หนึ่งเสานะครับหนึ่งต้นมันเรียงตรงไปเลยครับ มีทั้งหมดเจ็ดเสาด้วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเปิดสัญญาณนะครับทีมงานครับรบกวนด้วยครับ
ส่งเสียงด้วยนะตอนเปิดอ่ะเปิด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 นะ เต๋าก็จะได้รู้ว่าเราเปิดแล้ว
ผมนี่ดังทุกวันเลย
เต๋าครับเนื่องจากว่าโจทย์นี้ยากท่านคณะกรรมการครับผมขอโอกาสให้เต๋าสองครั้ง
ครับ
เลี้ยงหลบเสาแล้วยิงเข้าประตูนะครับให้โอกาสสองครั้งนะครับท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้เต๋าด้วยครับ พร้อมนะครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับเริ่มครับ
เฮ้ย
โอ้ยพลิ้วมาก
โอ้
ผมเลี้ยงติดเท้ามากอะพี่
เฮ้ยเอาตรง
พลิ้วมากครับ นี่คือจะเป็นขั้นตอนเลี้ยงกลับนะครับโอ้ยถอยหลังด้วยครับ
ๆเฮ้ย
อุ้ยถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ย เขาฟังอยู่ เฮ้ยติดบอลเลยนะติดเท้าเลยนะ
ครึ่งทางแล้วครับเหลือสองเสาครับ
เรามองเห็นเรายังทำไม่ได้อย่างขนาดนี้เลยแบบ
เอาละครับเลี้ยงคล่องผ่านตลอดครับที่ทำ
สุดยอด
เต๋ากลางประตูเต๋ากลางประตูกลางประตู
ประตูครับ
กลางประตู กลางประตู
โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอด
โอ้เก่งมาก
เฮ้ย
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
จริงๆแล้วภารกิจนั้นเสร็จสิ้นแล้วครับแต่มีอยู่โจทย์หนึ่งซึ่งเราคิดไว้เล่นๆว่าเราท้าเต๋าได้ไหมเมื่อทักษะเขาแบบนี้อยากลองท้าครับ ทีมงานเก็บภารกิจนี้ก่อนครับ
พูดไปด้วยเก็บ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 
ทีมงานครับอุปกรณ์สุดท้ายขึ้นมาเลยครับ
ไม่นะ
จริงหรือ
เฮ้ย
เตะชนคานครับ
ระ
คืออย่างนี้ฮะถ้าเราอยากให้นักกีฬาเตะโดนอะไรต้องมีคนเคาะ
ต้องมีคนเคาะ
แต่ทีนี้ทีมงานทราบมาว่าน้องเป็นคนเตะแรงมาก ประเด็นคือถ้าจะให้โค้ชไปเคาะก็จะดูว่า อันตรายไปหน่อย
อันตราย
พี่หอยครับ
ครับผมจะ เอาอย่างนี้นะผมจะตีถึงหรือเปล่า
ผมว่าพี่ตีถึงแต่ผมไม่กล้ารบกวนพี่
เอา อยากจะทำอยู่
พี่ฮะเชิญครับ
เอาไม่เป็นไรฮะดีแล้วฮะครับผม
ทีมงานครับขอตัวแทนของเรา
โอ้โห
โอ้โห
คุณ
คุณ
คุณเอ้ย
อ่า
เสียสละจริงๆ
คุณลองสาธิตการเคาะครับ
แหมเขาจะเตะโดนหัวคุณนะสิครับ
โค้ชครับผมเข้าใจว่าน้องยังไม่รู้จักกับสนามแล้วก็ระยะห่างโค้ชพาน้องเดินได้เลยครับอธิบายน้องได้ครับ
ครับครับ ครับครับครับ อ่ะเต่าเนี่ยเดี๋ยวฟุตลูกฟุตบอลจุดจุด
ระระระยะยิงตรงไหน
เนี่ยจุดฟุตบอลอยู่นี่นะ เต่าเต่าจับจับเนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นะแล้วก็เดินไปที่เดี๋ยวเดินที่ประตู วัดไป
นี่คือคำว่าระยะก้าวนะครับเพราะว่าเดี๋ยว น้องต้องกะระยะ
โกอยู่ไหนหมด
ว่าจะโดน
ชูมือขึ้นมาเลยชูบัง
ในตำแหน่งที่ต้องการได้หรือไม่
ตรงนั้น
ตอนนี้เต๋ากะระยะครับว่าความสูงเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่
ประมาณประมาณหัว อ่าตรงนั้น
โอ้โกใหญ่
กลับไปที่ฟุตบอล
โจทย์นี้ ยากมากครับ เราให้โอกาสเต๋าสามครั้งในการทำภารกิจนะครับน้องเตะแรงมากแรงมากๆครับ เต๋าพร้อมนะครับ เต๋าเต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงทีมงานมีหลายคน คุณ โชคดีนะ โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ได้เลยครับ
เสยเสยแล้วเสยเสย
เชียวเชียว เชียว
ผมว่า
เสย
โดนอ่ะ
ผมว่าโดนนะ
เออโดน
เพียงแต่ว่ามันไม่จังนะครับ
แต่ไม่จังไม่จัง
ใช่
ไม่จังนะครับเดี๋ยวขอเช็ค super slow นิดนึงครับ
เช็ดเช็ด
ยืนยันว่าครั้งแรกโดนเลยครับ ขออีกครั้งเต๋าครับขอจังๆขออีกครั้งครับ
เอาจังจัง
โอกาสครั้งที่สองนะครับเต๋ารอสัญญาณนะครับ
เออผมผมถามเรื่องการตีได้ไหมฮะเมื่อกี้เขาตีเป็นจังหวะปังปังปังแต่พอเต๋าใกล้จะเตะทำไมเขาดูปัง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 อย่างเงี้ยฮะจังหวะกลัวหรือหรือ
ได้ครับ
จังหวะหัวใจ
เป็นให้การเป็นการให้จังหวะหรือเป็น
ผมคิดว่าเพื่อให้ความถี่ชัดเจนขึ้น
อ๋อครับ
น้องจะได้รู้ว่าตรงไหนคือเป้าหมาย
อ๋อครับครับ
ทีมงานไม่ได้กลัวอะไรแบบนี้หรอกครับ
ไม่ได้เสียงตามจังหวะหัวใจอ๋อโอเคโอเค
ไม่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 ทีมงานไม่ได้กังวลครับทีมงานผมฝึกมาดีครับ
ครับ อุ้งชูเฉียบเลย
ฝึกมาดีครับ โอกาสครั้งที่สองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มด้วยตัวเองครับ
ยอดสุดยอดสุดยอด ยอดเลย
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆครับ
เต็มเลยเต็มเลยกลาง เอ่อกลางคานเลย
เต๋าครับสุดยอดครับ และขอบคุณมากครับโค้ชสุรินทร์ครับขอบพระคุณครับโค้ชครับขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สุด
ท่านคณะกรรมการครับผมเชื่อว่าในหัวพวกเราคิดถึงคำคำหนึ่งเมื่อรู้จักกับเต๋า คำนั้นคือคำว่ามหัศจรรย์ ทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงกับนักฟุตบอลตาบอดทีมชาติไทยคนนี้ครับ
ครูดีใจมากเลยอะค่ะเต๋าที่ในวันนั้นเต๋าไม่ท้อ แล้วก็ถอดใจไปซะก่อน เข้าใจเลยค่ะว่า ถ้าไม่เคยมีตั้งแต่ต้น มันคงไม่เจ็บเท่ามีแล้วสูญเสีย แล้วพอวันที่เราสูญเสียไปแล้วการกู้กลับขึ้นมายืนได้เนี่ยมันต้องใช้พละกำลังทางใจที่มหาศาลเลยนะรวมทั้งพลังความรักของคนรอบข้างที่ที่ส่งมาให้กับเต๋าวันนี้เต๋าได้ทำให้พวกเราเห็นเลยว่า ศักยภาพของมนุษย์มันมันมหาศาลจริงๆค่ะแล้วก็ดีใจที่วันนี้เป็นตัวแทนของทีมชาติไทย ไปทำชื่อเสียงให้กับพวกเรานะทำต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ในทุกๆก้าวในชีวิตของเต๋าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับในวันที่เต๋ากำลังต่อสู้กับอาการที่จะทำให้ตามองไม่เห็นเนี่ยคนที่สู้ไปพร้อมกับเต๋ามากที่สุดคนหนึ่งก็คือคุณแม่ครับและครั้งนั้นเนี่ยต้องมีหยิบยืมเงินคนเพื่อมาช่วยรักษาเต๋า วันนี้เต๋ามาในรายการก็เพื่ออยากจะทดแทนพระคุณของแม่ครับอยากช่วยลดหนี้ที่คุณแม่ติดค้างคนอยู่ครับทั้งสามท่านครับนี่คือความฝันของเต๋าครับ
ไม่ว่าเราสามคนหรือข้างหลังหรือคนที่กำลังดูตอนนี้ผมเชื่อว่า มีคำคำหนึ่งที่อยากบอกพร้อมๆกันว่าพวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านนะ
เต๋าครับ
ครับผม
พี่ซุป ได้แจ้งเรื่องราวชีวิตของเต๋าบอกเล่าความสามารถของเต๋าไปยังผู้ใหญ่ คิงเพาเวอร์ ท่านดีใจมากที่วันนี้เราได้รู้จักกับเต๋าและในส่วนความฝันที่เต๋าต้องการจะแบ่งเบาภาระหนี้สินคุณแม่นั้น คิงเพาเวอร์ บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับจะมอบเงินให้เต๋าก้อนหนึ่งไปช่วยแบ่งเบาภาระหนี้คุณแม่ สี่หมื่น บาทแล้วยังมีงบเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาท มอบให้กับเต๋าไปใช้ในการดูแลตัวเองด้วยนะครับรวมวันนี้นะครับมอบให้กับเต๋าจาก คิงเพาเวอร์ ห้าหมื่น บาทจาก คิงเพาเวอร์ ครับ เต๋าครับในวันนี้ถือว่าเป็นความฝันที่เราทำสำเร็จแล้วเพื่อแม่ เต๋าอยากจะบอกความรู้สึกในใจอะไรกับแม่ครับเชิญได้เลยครับ
ครับ แม่ครับวันนี้ผม มาทำตามความฝันที่ผมตั้งใจอยากทำให้แม่แล้วนะ ก็ผมอยากบอกแม่ว่าถึงแม้วันนี้ผมจะ ไม่ได้เป็นคนปกติเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ก็ผมสัญญาครับว่าผมจะ ดูแลแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
ขอบคุณเต๋ามากครับ
ครับ
ประเสริฐแล้ว
ผมเชื่อว่า นี่คือความรู้สึกของลูกทุกๆคนที่มีต่อพ่อและแม่นะครับลูกกตัญญูที่ควรได้รับการยกย่อง เต๋าครับมีคำหนึ่งที่เต๋าพูดเมื่อต้นรายการคือว่าเราไม่อยากเป็นภาระของใคร พี่ยืนยันว่าเต๋าไม่ใช่ภาระและวันนี้ครับ เต๋าคือพลังใจชั้นเยี่ยมครับขอบคุณจริงๆที่มารายการในวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยของเราครับ นักฟุตบอลตาบอดทีมชาติไทยน้องเต๋าครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ทีมงานครับขออาวุธของเต๋าด้วยครับ เต๋าครับ ไม้เท้าครับ ขอบคุณมากๆครับเต๋าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีค่ะ
พลังใจสุดยอด
นอกเหนือจากความสามารถของเขาในเชิงฟุตบอลเนี่ย พลังใจเขา
สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะ
พิเศษมากอะพี่คือ
สุดยอดจริงๆนะ
จากคนกลัวเป็นภาระนะ
อืม
เทิร์นมาเป็นความภาคภูมิใจ
อืม
ไปไกลกว่ากันเยอะเลยอะ
ใช่
หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถทำได้ การ เตรียมความพร้อมก่อนมารายการก็คือก็ พยายามทำให้ร่างกายพร้อมที่สุดนะครับ การรับประทานอาหารผมก็ เลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์นะครับเพื่อที่จะไปซ่อมแซมอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในการฝึกซ้อม
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ